เย้โอ้เก่งมากค่ะเก่งมาก No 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 เจอยังลูก เย้เก่งมากค่ะ ณมนต์วันนี้เราจะมาทำอะไรคะเราจะมาตัดกล่องจากวัสดุเหลือใช้เป็นตัวหนอนนับตัวเลขใช่ไหม ใช่อ่ะณมนต์อยู่ไหนณมนต์อยู่ไหน อยู่นี่ <laughs>
ต้นหนอน
ทำหนอนนับเลขเดี๋ยวตัดกล่องก่อนใช่ไหมคะ ตัดกล่องแป๊บเดียวณมนต์ตัดเป็นไหม
ตอบไม่เป็น
แต่ไม่เป็นใครจะตัดให้คะ
เอ้ยเอ้ย
ใครจะตัดให้หนู
มันก็ยาว
ใครยาวใครจะตัดกล่องให้หนู แม่จะตัดให้
มัน
<laughs> อ่ะพ่อขาดเรียบร้อยหนึ่งด้าน เราจะเอาตรงนี้แผ่นใหญ่ๆ แล้วก็ตรงนี้แผ่นใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช่
ใช้ตัดมาแล้วนะคะใช่ไหมเราจะตัดตรงนี้ออกอีกสองด้านสองด้านเพื่อจะเป็นสี่เหลี่ยมแผ่นเดียวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแล้วเราก็จะมากรีด ข้างๆออกนะคะใกล้เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยหนึ่งแผ่นนะคะเราได้กระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาตัดเป็นรูทำเป็นตัว
ต้นหนอน
หนอน ทำเป็นตัวหนอนใช่ไหมได้กระดาษสองแผ่นนะคะทำเป็นตัวหนอนกับน้องณมนต์อุปกรณ์ต่อไปเราจะเอาดินสอมาวาดเป็นตัวหนอนนะคะน้องณมนต์วาดเป็นไหมลูก วาดเป็นไหมวาดเป็นกะ ต่อไปเราจะมาวาดวงกลมเป็นตัวหนอนนะคะ ไหนคนนี้ทำเป็นไหมเนี่ยคนนี้ทำเป็นไหมเนี่ยณมนต์ทำเป็นไหมเนี่ย
ทำไป
ทำเป็นไหมคะหนูวาดตัวอะไร
ตัวหนอน
หนอนโอเก่งมากค่ะ โอเคค่ะเราวาดเป็นตัวหนอนใช่ไหม
ไม่ เอาเป็
ทำเป็นตัวหนอน
นตา
เป็นตัวหนอนแล้วครึ่งหนึ่งนะส่วนคนนี้ทำอะไรเนี่ยทำวงกลมเหรอคะ ทำได้ไหมลูกณมนต์หนูทำไหมทำไม่ได้
ทำไม่ได้
โอ้ลองทำดูสิ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้อ่ะ
จำได้แล้ว
นี่หนอนของเราเสร็จแล้วนะคะรูปร่างของเราเสร็จแล้วจะมาทำสี
เราว่าทำ
นี่เป็นรูปหนอนวาดขาใส่ก่อนนะคะเดี๋ยวจะลงสีทีหลังแล้วก็จะตัดออกใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไอ้จะจับ
โอเคค่ะ
จะทำจะเอาก่อนก็รอ
เราเริ่มมีตา มีตามีขาแล้วหนอนจะเดินได้แล้วใช่ไหมโอ้ยล้มล้มล้ม หนอนจะเดินได้แล้วจ้า
แม่
เราเริ่มวาดตาเอาสีลงแล้วนะคะ อันนี้เริ่มเป็นตัวหนอนเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ นี่เริ่มเป็นตัวหนอนแล้วนะคะ เราจะมากรีดกรอบตรงนี้ เดี๋ยวเราวาดเป็นวงกลมก่อน นี่เริ่มเป็นตัวแล้ว ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราสีดำมาใส่ตรงขาก่อน สวยๆเลย ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำสีใส่สีดำ ตรงขามันนะคะ ขาของหนอน นี่ ให้ดูคนนี้สิ คนนี้ทำอะไร คนนี้ทำอะไรคะ
ตัวนี้นั่น
อ๋อคนนี้
นั่นเลย
วาดอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้นั่น
อ๋อ วาดวงกลมเหมือนกัน เป็นหนอนแล้วยังคะ
ทำไมเป็นหนอน
อ๋อยังไม่เป็นหนอน พยายามเข้านะคะ อะไรคะ
ไม่กลัวกลัว
เดี๋ยวแม่อยากจะตัดวงกลมให้แล้วนะคะ ตัดวงกลมให้น้ำมนต์นะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
จะเป็น
ตัดวงกลมนะ
โอ้ยก็เป็นหนอน
จะเป็นหนอน เรากรีดเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาทำเป็นวงกลมดึงวงกลมออกใช่ไหมลูก
แม่ นี่
จ๋า
นอนนอนทำเสร็จแล้วนี่หนอน
โอเคค่ะ
แม่
ยังไม่ขาดตัดอีกนิดนึง ต่อไปเราจะกรีดเป็นช่องให้หมดนี่เลยนะคะ ใช่ไหมลูก ทำเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ มนจะดึงออกแล้วนะคะ ดึงออกได้ไหมลูก นี่จับตรงนี้ค่ะ ประตูมันขึ้น ทำช่วยกัน เดี๋ยวแม่จ๋าทำให้ โอ้ เป็นตัวหนอนวงกลมใช่ไหมคะ
ใช่
ไม้แม่มา มันจะขาด มันจะขาด แกะไม้แม่
แม่อัน
แกะช่วยกันค่ะ ทำช่วยกัน แกะได้ไหม
ก็ได้
แกะได้ไหมคะ แกะได้ไหม
เพียงเพียงรอเล่น
ยกขึ้น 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 แม่จ๋ายกขึ้นให้
อืบอืบอืบ
ออกไหม
อืบอืบ
โอ้ เก่งมาก หนอนของเราเจาะรูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เอาไม้แม่มา มาค่ะ แล้วเราจะเอาสองแผ่นมาประกบกันตรงนี้แบบนี้เลย จะเขียนตัวเลขลงไปตรงนี้นะคะ เราจะยึดติดกันด้วยสเต็ป ใสนะคะ ตรงนี้ยึดเข้าไป เพื่อให้สองแผ่นประกบกัน แล้วก็มาระบายสีตรงนี้เป็นตัวเลข No, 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 no. นี่ลูกนี่ เลข2ค่ะ เลข2เออ เย้เก่งมาก No, no, yes, no, no, yes เก่งมาก ไหนทำไมสิ
กลับไป
Yes โอ้เก่งมากค่ะ เก่งมาก No, no, no. เจอยังลูก เย้เก่งมากค่ะ หาอีกเร็ว โอ้มดดำมาจากไหนเนี่ย No, yes เก่งมาก No, no, yes, no, yes. ใส่อีกลูก เอาตัวใหม่ค่ะ เอาตัวใหม่ โอ้ no, no, <laughs> no, yes, yes. โอ้นาย no, yes เก่งมากเลยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือปรบมือปรบมือ